เสียง ติ๊กติ๊กติ๊กของนาฬิกาในโถงทางเดินชั้นสามดังก้องเหมือนนับถอยหลังสู่บางสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้มาถึงประตูไม้เก่าๆของห้องสามร้อยแปดปิดสนิทแต่กลับเหมือนกำลังหายใจอยู่เบื้องหลังความเงียบในคืนนั้นหนาแน่นจนแม้แต่เสียงลมหายใจก็ฟังดูผิดปกติ เกรซมิลเลนยืนอยู่ตรงหน้าแผ่นป้ายตัวเลขสีทองเธอไม่รู้เลยว่าการก้าวเข้าไปในห้องนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของเธอตลอดกาลหรืออาจจะทำให้มันสิ้นสุดลง ไม่มีใครรู้ว่าใครอยู่ข้างใน ไม่มีใครรู้ว่าเคยเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้มาก่อน แต่ทุกคนรู้เพียงอย่างเดียว คนที่เข้าไปไม่เคยกลับออกมาเหมือนเดิมอีกเลย และคำถามที่ยังคงลอยอยู่ในอากาศคือ ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นกับเกรซ คืนเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบแปด ลมหนาวพัดกระหน่ำเข้ามาตามตรอกแคบๆของเมืองเก่าแบล็กวูดเมืองเล็กที่ตั้งอยู่ชานชายฝั่งตอนเหนือของประเทศ เมืองนี้ไม่ใช่สถานที่ที่ผู้คนจากภายนอกมักจะเดินทางมาเยือนนักเพราะนอกจากจะห่างไกลและเงียบงันแล้วมันยังมีชื่อเสียงด้านข่าวลือแปลกประหลาดข่าวลือเกี่ยวกับการหายตัวไปอย่างลึกลับเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ไม่มีคำอธิบายและอาคารเก่าแก่ที่เหมือนจะซ่อนบางสิ่งเอาไว้ในเงามืด ใจกลางเมืองแบล็กวูดยืนตระหง่านอยู่คือโรงแรมเซนโคอาคารหินสีเทาสูงห้าชั้นที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก สไตล์สถาปัตยกรรมแบบกอธิกผสมวิกตอเรียนทำให้มันดูงดงามแต่ก็ให้ความรู้สึกกดดันในเวลาเดียวกันซุ้มประตูโค้งสูงหน้าต่างกระจกสีที่แตกร้าวบางส่วนและระเบียงเหล็กดัดที่มีสนิมเกาะล้วนบอกเล่าเรื่องราวของกาลเวลาที่ผ่านพ้นไปโรงแรมแห่งนี้เคยเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราในยุคหนึ่ง แต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นเพียงที่พักราคาถูกสำหรับนักเดินทางที่หลงทางหรือคนที่ต้องการหลบซ่อนจากบางสิ่ง และที่ชั้นสามมีห้องหนึ่งที่ไม่มีพนักงานคนไหนอยากเข้าไปทำความสะอาดหลังพระอาทิตย์ตก ห้องสามร้อยแปด ห้องนี้ตั้งอยู่ปลายสุดของทางเดินแคบยาวแสงไฟนีออนสีเหลืองซีดกระพริบเป็นช่วงๆเหมือนกำลังจะดับอยู่ตลอดเวลาผนังปูนแตกร้าวมีรอยคราบน้ำสีเข้มเหมือนเงาร่างคนที่ยืนนิ่งอยู่มุมทางเดินกลิ่นอับผสมกลิ่นไม้เก่าโชยอยู่ตลอดเวลาและเมื่อเดินเข้าไปใกล้จะได้ยินเสียงลมพัดลอดรอยแตกของหน้าต่างราวกับเสียงกระซิบ ไม่มีป้ายเตือนไม่มีคำอธิบายอย่างเป็นทางการแต่ในหมู่พนักงานของโรงแรมมีเพียงประโยคสั้นๆที่ถูกส่งต่อกันมานานหลายปี ถ้าเลือกได้อย่าเข้าใกล้ห้องสามร้อยแปดหลังสี่ทุ่ม เกรซมิลเลนเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปีนักข่าวอิสระจากเมืองหลวงเธอมีผมสีน้ำตาลเข้มยาวถึงบ่าดวงตาสีเขียวที่มักจะจับรายละเอียดเล็กน้อยที่คนอื่นมองข้ามและบุคลิกที่ดูสุภาพแต่แฝงไปด้วยความดื้อรั้นเกรซเป็นคนที่ไม่เชื่อข่าวลือไร้หลักฐานเธอเชื่อในเอกสารหลักฐานและคำให้การที่พิสูจน์ได้นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เธอเลือกอาชีพนักข่าวสายสืบสวนแม้จะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังแต่เธอก็เป็นที่รู้จักในหมู่บรรณาธิการว่าผู้หญิงที่ไม่ยอมปล่อยเรื่องไหนไปโดยไม่มีคำตอบ เธอมาที่แบล็กวูดเพราะแฟ้มเอกสารสีน้ำตาลบางๆแฟ้มหนึ่ง ภายในแฟ้มมีเพียงกระดาษไม่กี่แผ่นสำเนารายงานตำรวจเก่าข่าวหนังสือพิมพ์ที่ตัดออกมาจากเมื่อสิบกว่าปีก่อนและภาพถ่ายขาวดำของทางเดินชั้นสามในโรงแรมเซนโคแต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือรายชื่อผู้คนสามคนที่เขียนด้วยปากกาหมึกดำ ทุกชื่อมีจุดร่วมเดียวกัน พวกเขาเคยพักในห้องสามร้อยแปดก่อนจะหายตัวไป รายแรกคือชายวัยสี่สิบต้นๆพนักงานขายที่เดินทางมาพักที่โรงแรมเพียงคืนเดียวก่อนจะไม่กลับไปทำงานอีกเลย รายที่สองคือหญิงสาวนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่แจ้งเช็คอินแต่ไม่มีบันทึกเช็คเอาท์ รายที่สามคือชายชราที่อาศัยอยู่ในโรงแรมนี้แบบรายเดือนและหายไปอย่างไร้ร่องรอย คดีทั้งหมดถูกปิดด้วยคำว่าขาดหลักฐานและอาจเป็นการหนีออกจากเมืองโดยสมัครใจ แกรสไม่เชื่อ เพราะมีรายละเอียดเล็กน้อยในรายงานตำรวจที่เหมือนกันทุกคดี ประโยคเดียวที่ถูกเขียนไว้ท้ายรายงาน พบรอยขีดข่วนด้านในของประตูห้องสามร้อยแปด เธอเดินเข้าไปในล็อบบี้ของโรงแรมเซนโคในคืนแรกด้วยเสื้อโค้ทสีเข้มและกระเป๋าเดินทางใบเล็กเคาน์เตอร์ต้อนรับมีชายวัยกลางคนชื่อแฮโรนเบรนั่งอยู่เขาเป็นผู้จัดการโรงแรมที่ทำงานที่นี่มากกว่า ยี่สิบ ปีแฮโรนมีใบหน้าซีดดวงตาลึกโหลและท่าทางที่เหมือนคนที่นอนไม่พอเป็นเวลานานเขายิ้มให้แกรสอย่างสุภาพแต่รอยยิ้มนั้นไม่เคยแตะถึงดวงตา มาพักกี่คืนครับเขาถาม สามคืนค่ะแกรสตอบ นิ้วของแฮโรนชะงักไปเสี้ยววินาทีตอนที่เธอพูดต่อ ขอห้องที่เงียบที่สุดได้ไหมคะ เขาเหลือบมองไปที่ชั้นวางกุญแจแล้วจ้องแกรสราวกับจะอ่านใจก่อนจะหยิบกุญแจทองเหลืองดอกหนึ่งออกมาอย่างช้าๆห้องสามร้อยแปดเงียบที่สุดครับเขาพูดเบาๆ แกรสรับกุญแจนั้นมา โลหะเย็นเฉียบจนทำให้เธอขนลุก ในโรงแรมยังมีพนักงานอีกสองคนที่เธอสังเกตเห็นคนแรกคือเอลเลนฮาร์เปอร์แม่บ้านวัยห้าสิบปีผมสีเทาถูกรวบตึงใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่นจากความเหนื่อยล้าเอลเลนเป็นคนพูดน้อยแต่สายตาของเธอมักจะจับจ้องไปที่ทางเดินชั้นสามเสมอราวกับกลัวว่ามันจะมองกลับมา อีกคนคือไมเคิลดอสันพนักงานต้อนรับกลางคืนชายหนุ่มอายุยี่สิบต้นๆที่พยายามทำตัวร่าเริงแต่รอยคล้ำใต้ตาและอาการสะดุ้งทุกครั้งที่ได้ยินเสียงดังทำให้เห็นชัดว่าเขาไม่สบายใจกับการทำงานที่นี่เลย คุณพักชั้นสามเหรอครับไมเคิลถามแกรสเบาๆตอนช่วยยกกระเป๋า ถ้ามีอะไรแปลกๆคุณโทรลงมาที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะกี่โมงก็ตาม คำว่าแปลกๆของเขาทำให้แกรสยิ้มมุมปากเพราะนั่นคือสิ่งที่เธอมาที่นี่เพื่อมัน บันไดไม้เก่าลั่นเอียดอาทุกครั้งที่เธอก้าวขึ้นไปแสงไฟบนเพดานชั้นสามสลัวจนต้องเพ่งสายตาเธอเดินผ่านประตูห้องอื่นๆที่ดูเงียบสงัดเหมือนไม่มีคนพักจนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่ปลายทางเดิน สามร้อยแปด ตัวเลขสีทองหม่นติดอยู่บนประตูไม้สีเข้ม มีรอยขีดข่วนบางๆที่แทบมองไม่เห็นหากไม่ตั้งใจดู แกรสยกกุญแจขึ้น ก่อนจะเสียบมันลงไปในรูกุญแจ ในขณะนั้นเอง เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ด้านหลัง แต่เมื่อหันกลับไป ทางเดินก็ว่างเปล่า และความเงียบก็กลับมาครอบงำอีกครั้ง บริบททั้งหมดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครในแบล็ควดอยากให้ถูกขุดขึ้นมา และแกรสเพิ่งก้าวเท้าเข้าสู่ศูนย์กลางของมัน กลางดึกคืนแรกในโรงแรมเซนโคความเงียบไม่ได้เป็นเพียงความไม่มีเสียงแต่มันคือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมันกดทับลมหายใจกัดกินความคิดและทำให้ทุกการเคลื่อนไหวดูชัดเจนราวกับถูกขยายเสียงในหัวแกรสนั่งอยู่บนเตียงของห้องสามร้อยแปดโดยที่ยังไม่ได้เปิดไฟหลักใช้เพียงโคมไฟหัวเตียงที่ปล่อยแสงสีส้มหม่นๆเพื่อไม่ให้เงาบนผนังดูเคลื่อนไหวมากเกินไป ห้องนี้ไม่ได้ใหญ่แต่ให้ความรู้สึกอึดอัดอย่างประหลาดเพดานต่ำกว่าห้องอื่นๆที่เธอเคยพักผ้าม่านหนาหนักปิดสนิทจนไม่เห็นแสงจากด้านนอกและกลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นโลหะบางอย่างที่เธอไม่สามารถบอกได้แน่ชัดลอยอยู่ตลอดเวลา เกรซวางเครื่องบันทึกเสียงขนาดเล็กไว้บนโต๊ะข้างเตียงแล้วเริ่มบันทึกบันทึกประจำวันของเธอด้วยเสียงเบา วันที่หนึ่งห้องสามร้อยแปดยังไม่มีสิ่งผิดปกติที่มองเห็นได้แต่บรรยากาศของที่นี่กดดันอย่างมากฉันจะเริ่มจากการสังเกตพนักงานและผู้จัดการโรงแรม เธอยังพูดไม่ทันจบเสียงกึกเบาๆก็ดังมาจากประตู เกรซเงยหน้าขึ้นช้าๆหัวใจเต้นแรงเธอลุกขึ้นไปที่ประตูแล้วมองผ่านช่องตาแมว ไม่มีใครอยู่ เมื่อเปิดประตูออกไปทางเดินก็ว่างเปล่าแต่ที่พื้นตรงหน้าห้องมีซองจดหมายสีขาวใบหนึ่งวางอยู่ไม่มีชื่อผู้ส่งไม่มีชื่อผู้รับมีเพียงตัวเลขสามร้อยแปดเขียนด้วยปากกาสีแดง เกรซหยิบมันขึ้นมามือของเธอสั่นเล็กน้อยข้างในเป็นกระดาษพับครึ่งมีข้อความสั้นๆเพียงบรรทัดเดียว คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ ไม่มีลายเซ็นไม่มีคำอธิบาย นี่คือสัญญาณเตือนครั้งแรก และมันชัดเจนพอที่จะทำให้ใครก็ตามที่มีสัญชาตญาณปกติเลือกเก็บกระเป๋าและเช็คเอาท์ทันที แต่เกรซไม่ใช่คนแบบนั้น เช้าวันถัดมาเธอลงไปที่ล็อบบี้พร้อมซองจดหมายนั้นในกระเป๋าแฮโรนเบรยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์เหมือนเดิม แต่สีหน้าของเขาดูเคร่งเครียดกว่าคืนก่อน คุณหลับสบายไหมครับเขาถาม พอใช้ค่ะเกรซตอบแล้วหยิบซองจดหมายออกมาวางบนเคาน์เตอร์ นี่คืออะไรคะ แฮโรนมองซองนั้นเพียงเสี้ยววินาทีแต่เกรซเห็นชัดสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดกล้ามเนื้อกรามเกร็งแน่นรอยยิ้มที่พยายามรักษาไว้สั่นเล็กน้อย คงเป็นการเล่นตลกของแขกคนอื่นมั้งครับเขาพูดเร็วเกินไป โรงแรมเก่าๆแบบนี้บางทีก็มีคนชอบแกล้งกัน แล้วใครมีสิทธิ์เข้าถึงทางเดินชั้นสามตอนดึกเกรซถามต่อ แฮโรนไม่ตอบทันทีเขาเอื้อมมือไปหยิบแฟ้มเอกสารบนชั้นวางราวกับจะหลบสายตาเธอ พนักงานกะกลางคืนเท่านั้นครับ เกรซหันไปมองไมเคิลที่ยืนอยู่อีกฝั่งของล็อบบี้ชายหนุ่มทำท่ากระสับกระส่ายอย่างเห็นได้ชัด ความตึงเครียดเริ่มก่อตัว และมันยังไม่จบแค่นั้น ในช่วงบ่ายเกรซเริ่มเดินสำรวจชั้นสามอย่างละเอียด เธอสังเกตว่ามีห้องหลายห้องที่เหมือนไม่มีใครพักแต่ไฟกลับเปิดอยู่และมีเสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากบางห้องทั้งที่ป้ายหน้าห้องเขียนว่าว่าง เมื่อเธอหยุดอยู่หน้าห้องสามร้อยสิบสองประตูห้องนั้นเปิดออกเล็กน้อยและเอลเลนแม่บ้านก็โผล่หน้าออกมา คุณไม่ควรอยู่แถวนี้คนเดียวเอลเลนพูดเสียงต่ำ โดยเฉพาะหลังสี่โมงเย็น ทำไมคะเกรซถาม เอลเลนมองไปตามทางเดินก่อนจะกระซิบ เพราะบางอย่างมันไม่ชอบให้มีคนสังเกตมัน คำพูดนั้นฟังดูเหมือนเรื่องงมงาย แต่แววตาของเอลเลนไม่ได้ล้อเล่น เกรซเริ่มรู้สึกได้ว่ามีใครบางคนเอาบางสิ่งกำลังพยายามควบคุมพื้นที่นี้และการที่เธอเริ่มตั้งคำถามทำให้มันไม่พอใจ คืนที่สองเสียงขีดข่วนก็ดังขึ้น มันเริ่มจากเสียงเบาๆคล้ายเล็บขูดไม้จากด้านในผนังใกล้หัวเตียง จากนั้นก็ดังขึ้นเรื่อยๆจนเกรซต้องลุกขึ้นมาเปิดไฟ ผนังเรียบสนิทไม่มีช่องไม่มีรอยแตก แต่เสียงนั้นยังคงอยู่ เธอเปิดเครื่องบันทึกเสียงแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามควบคุมความสั่น เวลา สองนาฬิกาสิบสี่นาทีมีเสียงขีดข่วนจากผนังด้านซ้าย ทันใดนั้นเสียงก็หยุด ราวกับมีใครบางคนได้ยินเธอ และในความเงียบที่ตามมา มีเสียงกระซิบเบามากๆดังขึ้นชิดหูเธอ ออกไป แกรสสะดุ้งสุดตัวหันไปมองไม่มีใครอยู่ตรงนั้น วันรุ่งขึ้นเธอพบรอยขีดข่วนใหม่ที่ด้านในของประตู รอยยาวๆขนานกันหลายเส้น เหมือนรอยเล็บของใครบางคนที่พยายามจะออกไป นี่ไม่ใช่แค่ข่าวลืออีกต่อไป และแกรสรู้ว่าเธอกำลังอยู่ในพื้นที่ที่เจ้าของที่แท้จริงไม่ต้องการให้เธออยู่ ในบ่ายวันนั้นแฮโรนเรียกเธอไปคุยในห้องทำงานเล็กๆหลังล็อบบี้ ผมคิดว่าคุณควรย้ายห้องเขาพูดตรงๆหรือไม่ก็เช็คเอาท์ก่อนกำหนดโรงแรมจะคืนเงินให้ทั้งหมด เพราะอะไรคะแกรสถาม แฮโรนก้มหน้าลง เพราะบางเรื่องไม่ควรถูกขุดขึ้นมา นั่นคือการยืนยันโดยไม่ต้องพูดออกมาตรงๆว่าเธอเข้าใกล้ความจริงมากเกินไป และในขณะเดียวกัน บางสิ่งในห้องสามร้อยแปดก็เริ่มตื่นขึ้นจริงๆค่ำคืนที่สามในโรงแรมเซนโคเริ่มต้นด้วยฝนที่ตกไม่เป็นจังหวะเม็ดฝนกระหน่ำใส่กระจกหน้าต่างชั้นสามราวกับใครบางคนกำลังขว้างกรวดใส่ห้องสามร้อยแปดอย่างไม่หยุดยั้งแกรสนั่งอยู่บนพื้นใกล้โต๊ะหัวเตียงเธอกำลังเรียงเอกสารรายงานตำรวจและภาพถ่ายเก่าๆออกเป็นกองๆทุกแผ่นดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันด้วยเส้นด้ายที่มองไม่เห็นแต่เส้นด้ายนั้นยังไม่ถูกดึงออกมาให้เห็นชัดและเธอรู้ดีว่าเบื้องหลังข้อมูลเหล่านี้มีเรื่องราวที่ใครบางคนพยายามฝังมันไว้แต่ความจริงที่แท้จริงยังคงต้องปรากฏ เธอเริ่มจากรายงานการหายตัวไปของชายคนแรกพนักงานขายที่หายไปเมื่อสิบสองปีก่อนในบันทึกตำรวจมีการกล่าวถึงอุบัติเหตุจากการลื่นล้มในห้องน้ำของห้องสามร้อยแปดแต่ไม่มีภาพถ่ายศพไม่มีรายงานนิติเวชและไม่มีบันทึกการส่งตัวโรงพยาบาลมีเพียงลายเซ็นของเจ้าหน้าที่สองคนที่ไม่สามารถติดตามตัวได้อีกแล้วแกรสเริ่มสงสัยว่านี่ไม่ใช่ความบกพร่องทางเอกสารธรรมดาแต่มันคือการลบตัวตนของใครบางคนออกจากระบบอย่างตั้งใจแต่ความจริงที่แท้จริงยังคงต้องปรากฏ ในกองเอกสารถัดไปเธอพบจดหมายที่ถูกแนบมากับแฟ้มของหญิงสาวนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ จดหมายฉบับนั้นถูกส่งถึงครอบครัวของเธอโดยอ้างว่าเธอตัดสินใจเดินทางต่อโดยไม่แจ้งล่วงหน้าลายมือในจดหมายดูแข็งที่เหมือนถูกเขียนโดยคนที่ไม่คุ้นเคยกับการเขียนภาษาแม่ของผู้รับและที่มุมซองจดหมายมีตราประทับของโรงแรมเซนโคแกรสเริ่มเข้าใจว่าการหายไปเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญแต่เป็นระบบที่ทำงานมานานหลายปีแต่ความจริงที่แท้จริงยังคงต้องปรากฏ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นนอกห้องเธอหยุดหายใจชั่วครู่แล้วเอื้อมไปคว้าโทรศัพท์แต่เสียงนั้นก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วราวกับมีใครกำลังตรวจตราทางเดินแกรสรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกเฝ้ามองและนั่นทำให้เธอมั่นใจว่าเธอเดินมาถูกทางแล้วแต่ความจริงที่แท้จริงยังคงต้องปรากฏ วันถัดมาเธอตัดสินใจไปพบไมเคิลพนักงานกลางคืนเขาดูอิดโรยกว่าเดิมดวงตาแดงก่ำเหมือนคนที่นอนไม่หลับมาหลายคืนเกรซยื่นจดหมายปริศนาที่เธอได้รับให้เขาดูไมเคิลลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกระซิบเบาๆว่ามันเคยเกิดขึ้นกับผมเหมือนกันก่อนที่ผมจะเริ่มทำงานที่นี่เต็มตัวเขาเล่าว่าเมื่อสามปีก่อนเขาเคยได้รับข้อเสนอให้อยู่เวรพิเศษในชั้นสามและหลังจากคืนนั้นเขาได้เห็นบางสิ่งที่ทำให้เขาไม่กล้าปฏิเสธคำสั่งของแฮโรนอีกเลยแต่ความจริงที่แท้จริงยังคงต้องปรากฏ ไมเคิลเล่าว่าเขาเคยเห็นชายคนหนึ่งพยายามออกมาจากห้องสามร้อยแปดกลางดึกชายคนนั้นมีรอยขีดข่วนเต็มแขนและหน้าผากเหมือนคนที่ถูกขังอยู่ในพื้นที่แคบๆมานานก่อนที่แฮโรนจะปรากฏตัวพาเขากลับเข้าไปพร้อมคำสั่งสั้นๆว่าอย่าเข้าใกล้ห้องนี้อีกในเช้าวันรุ่งขึ้นชายคนนั้นก็หายไปจากบันทึกผู้เข้าพักอย่างสิ้นเชิงแต่ความจริงที่แท้จริงยังคงต้องปรากฏ เกรซเริ่มเข้าใจว่าศัตรูของเธอไม่ใช่เพียงบางสิ่งลี้ลับในห้องสามร้อยแปดแต่คือระบบการปกปิดที่มีคนจริงๆเป็นผู้ควบคุมเธอเริ่มถ่ายภาพรอยขีดข่วนที่ประตูผนังและพื้นรวมถึงบันทึกเสียงที่ได้ยินเสียงกระซิบในตอนกลางคืนทุกหลักฐานถูกรวบรวมไว้ในคลาวด์เพื่อป้องกันการถูกทำลายแต่ความจริงที่แท้จริงยังคงต้องปรากฏ เธอเริ่มค้นประวัติโรงแรมเซนต์ใครย้อนหลังไปถึงช่วงก่อสร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก และพบข่าวเก่าเกี่ยวกับการเสียชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่งในระหว่างการก่อสร้างเธอถูกฝังอยู่ใต้ฐานอาคารและมีการกล่าวอ้างว่ามีการเร่งงานจนละเลยมาตรการความปลอดภัยครอบครัวของหญิงสาวคนนั้นไม่เคยได้รับค่าชดเชยและคดีถูกปิดอย่างเงียบๆแต่ความจริงที่แท้จริงยังคงต้องปรากฏ ในคืนหนึ่งเสียงขูดผนังกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ดังขึ้นและยาวนานกว่าเดิมแกรสบันทึกเสียงไว้ทั้งหมดและในช่วงหนึ่งเธอได้ยินเสียงเหมือนใครบางคนพูดชื่อแฮโรนแทรกอยู่ในเสียงขีดข่วนนั่นทำให้เธอรู้ว่าบางสิ่งในห้องนี้ไม่ได้เป็นเพียงเงาในอดีตแต่มันมีความทรงจำและมันรู้จักชื่อคนที่เกี่ยวข้องแต่ความจริงที่แท้จริงยังคงต้องปรากฏ เธอตัดสินใจเข้าไปในห้องเก็บของใต้บันไดที่ไมเคิลบอกว่ามีกล่องเอกสารเก่าๆถูกซ่อนอยู่ข้างในเต็มไปด้วยแฟ้มที่มีตราประทับของโรงแรมและรายชื่อผู้เข้าพักที่ถูกขีดฆ่าออกหลายหน้าทุกชื่อที่ถูกขีดฆ่าล้วนเชื่อมโยงกับห้องสามร้อยแปดเธอถ่ายภาพไว้ทั้งหมดและพบเอกสารสัญญาเก่าที่แสดงว่ามีการจ่ายเงินชดเชยเงียบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนในอดีตแต่ความจริงที่แท้จริงยังคงต้องปรากฏ ทันใดนั้นเสียงประตูห้องเก็บของก็ปิดดังปังเกรซหันกลับไปเห็นแฮโรนยืนอยู่ในเงามืดดวงตาของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันเต็มไปด้วยความโกรธและความกลัวปะปนกันคุณไม่ควรยุ่งกับเรื่องนี้เขาพูดเสียงต่ำมันไม่ใช่แค่เรื่องผีแต่มันคือข้อตกลงที่ทำให้โรงแรมนี้อยู่รอดมาได้คำพูดนั้นยืนยันว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริงแต่ความจริงที่แท้จริงยังคงต้องปรากฏ แฮโรนเล่าว่าในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำโรงแรมเกือบล้มละลายและมีบางสิ่งในอาคารที่เริ่มแสดงตัวมันให้สัญญาว่าจะดูแลผู้มาเยือนบางคนแลกกับการที่โรงแรมจะต้องจัดการผู้เข้าพักที่ไม่มีญาติไม่มีคนตามหาและไม่มีใครตั้งคำถามการหายไปเหล่านั้นจึงไม่ใช่อุบัติเหตุแต่คือการแลกเปลี่ยนแต่ความจริงที่แท้จริงยังคงต้องปรากฏ เกรซหนีออกมาจากห้องเก็บของด้วยหัวใจที่เต้นแรงเธอรู้แล้วว่าตัวเองไม่ได้เป็นเพียงผู้สังเกตแต่กลายเป็นตัวแปรใหม่ในข้อตกลงนั้นและหากเธอพลาดเพียงก้าวเดียวเธออาจจะเป็นชื่อถัดไปในแฟ้มที่ถูกขีดฆ่าแต่ความจริงที่แท้จริงยังคงต้องปรากฏ คืนสุดท้ายในโรงแรมเซนต์ใครมาถึงพร้อมกับพายุที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปีฟ้าผ่าฉีกท้องฟ้าเหนือเมืองแบล็คขั้วแสงสีขาวฟาดผ่านหน้าต่างชั้นสามจนเงาของห้องสามร้อยแปดสั่นไหวราวกับกำลังดิ้นรนหลบหนีบางสิ่งที่มองไม่เห็นแกรสยืนอยู่กลางห้องโอบกอดกระเป๋าเป้ที่อัดแน่นไปด้วยเอกสารแฟ้มข้อมูลและแฟลชไดรฟ์ที่บันทึกเสียงกระซิบรอยขีดข่วนและคำสารภาพของไมเคิลทุกหลักฐานพร้อมแล้วและคืนนี้เธอจะไม่ปล่อยให้มันถูกฝังอีกต่อไป เธอโทรศัพท์หาสถานีตำรวจท้องถิ่นและส่งอีเมลเอกสารทั้งหมดไปยังบรรณาธิการในเมืองหลวงเธอรู้ว่าการทำเช่นนี้คือการท้าทายข้อตกลงเงียบที่โรงแรมนี้รักษามานานหลายสิบปีและนั่นหมายความว่าเธอกำลังเปิดประตูให้ศัตรูตัวจริงออกมาเผชิญหน้า เสียงกุญแจไขประตูดังขึ้น ประตูห้องสามร้อยแปดค่อยๆเปิดออกแฮโรนเบรยืนอยู่ตรงนั้นเสื้อโค้ทเปียกฝนใบหน้าเต็มไปด้วยเงามืดจากแสงฟ้าแลบดวงตาของเขาไม่เหลือความสุภาพแบบผู้จัดการโรงแรมอีกต่อไปมันเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความโกรธ คุณส่งมันออกไปแล้วใช่ไหมเขาถาม แกรสไม่ตอบเธอเพียงยกโทรศัพท์ขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้เขาเห็นหน้าจออีเมลที่แสดงว่าไฟล์ทั้งหมดถูกส่งไปแล้ว แฮโรนหัวเราะเบาๆเสียงแห้งผาก คุณไม่เข้าใจหรอกว่าคุณเพิ่งทำอะไรลงไป เขาก้าวเข้ามาในห้องประตูปิดลงด้านหลังเขาดังปังลมเย็นจากทางเดินหยุดลงทันทีราวกับทั้งชั้นสามถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ในวินาทีนั้นเสียงขีดข่วนก็ดังขึ้นจากผนัง ไม่ใช่แค่ผนังด้านเดียวแต่จากทุกด้านเพดานพื้นและประตูเสียงเหมือนเล็บนับร้อยขูดไม้พร้อมกันห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนแกรสรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ในกรงที่มีบางสิ่งพยายามจะฉีกมันออกจากด้านใน แฮโรนหลับตาแล้วพูดกับอากาศ มันตื่นแล้ว เพราะคุณ แกรสกดปุ่มเล่นบนแฟลชไดรฟ์เสียงบันทึกจากคืนก่อนดังขึ้นในห้องเป็นเสียงกระซิบที่เรียกชื่อแฮโรนและเสียงของไมเคิลที่เล่าถึงชายที่ถูกพากลับเข้าไปในห้องสามร้อยแปดเสียงเหล่านั้นสะท้อนกับเสียงขูดผนังจนเกิดเป็นเสียงประหลาดที่ทำให้คนฟังรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ คุณเป็นคนจัดการทั้งหมดนี้ใช่ไหมแกรสพูดเสียงสั่นแต่หนักแน่น การลบชื่อคนออกจากระบบการส่งจดหมายปลอมการจ่ายเงินเงียบให้ตำรวจ แฮโรนลืมตาขึ้น ผมแค่รักษาสถานที่นี้ไว้เขาตะโกนถ้าไม่มีมันโรงแรมนี้คงตายไปนานแล้ว สายฟ้าฟาดลงมาอีกครั้งแสงสว่างฉาบทั้งห้องเงาของผนังดูเหมือนมือหลายสิบข้างที่กำลังยื่นออกมาแกรสถอยหลังไปจนชนโต๊ะหัวเตียง เธอหยิบเอกสารชุดหนึ่งออกมา นี่คือสัญญาชดเชยเงียบรายชื่อผู้เข้าพักที่ถูกขีดฆ่าและรายงานตำรวจที่ถูกแก้ไข เธอโยนมันลงบนพื้นทั้งหมดนี้ถูกส่งออกไปแล้ว แฮโรนนิ่งไป เป็นครั้งแรกที่ความกลัวแท้จริงปรากฏบนใบหน้าเขา เสียงขีดข่วนเปลี่ยนเป็นเสียงทุบแรงๆราวกับมีใครบางคนพยายามพังผนังออกมาและในเสียงนั้นมีเสียงผู้หญิงแทรกอยู่เสียงร้องไห้แผ่วๆที่เหมือนดังมาจากใต้พื้น แกรสรู้ทันทีว่านั่นคือเธอ หญิงสาวที่เสียชีวิตระหว่างการก่อสร้าง คุณใช้ความตายของเธอเป็นเครื่องมือแกรสพูดและคุณก็ใช้มันซ้ำแล้วซ้ำเล่า แฮโรนทรุดลงนั่งกับพื้น ผมไม่มีทางเลือกเขาพึมพำมันบอกว่าจะปกป้องเรา ทันใดนั้นประตูห้องก็ถูกกระแทกจากด้านนอกเสียงตะโกนของตำรวจดังลอดเข้ามาไฟฉายส่องผ่านรอยแตกของประตูแกรสยกมือขึ้นรู้ว่าความช่วยเหลือมาถึงแล้ว แต่ก่อนที่ประตูจะเปิดออกเสียงขูดผนังก็ดังขึ้นสูงสุดแล้วทุกอย่างก็เงียบลงในพริบตา ความเงียบนั้นหนักหนาจนทุกคนในห้องหยุดหายใจ เมื่อประตูถูกเปิดออกตำรวจหลายคนกรูกันเข้ามาสายตาทุกคู่จ้องไปที่ผนังที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนใหม่รอยยาวลึกและสดราวกับเพิ่งเกิดขึ้น แฮโรนถูกใส่กุญแจมือ เขาไม่ขัดขืน เขาเพียงมองกลับไปที่ห้องสามร้อยแปดเป็นครั้งสุดท้าย และในสายตานั้นมีทั้งความกลัวและความสำนึกผิด ตำรวจบางคนเงียบงัน บางคนส่ายหน้าอย่างไม่อยากเชื่อ ไมเคิลที่ยืนอยู่ตรงทางเดินทรุดตัวลงนั่งน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ในคืนนั้น ความลับที่ถูกฝังมากกว่าสิบปี ถูกดึงขึ้นมาสู่แสงสว่าง และทั้งเมืองแบควด ไม่มีใครจะมองโรงแรมเซนโคเหมือนเดิมอีกเลย รุ่งเช้าหลังพายุเมืองแบควดเงียบผิดปกติหมอกสีเทาบางลอยคลอไปตามถนนหินเก่าๆราวกับเมืองทั้งเมืองกำลังกลั้นหายใจรับรู้ว่าบางสิ่งที่ถูกฝังมานานได้ถูกเปิดโปงออกมาแล้วรถตำรวจจอดเรียงรายหน้าโรงแรมเซนโคแถบกั้นพื้นที่สีเหลืองพาดผ่านประตูทางเข้าและผู้คนเริ่มมุงดูด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยความกลัวและความตกตะลึง แฮโรนเบรถูกพาตัวออกมาจากโรงแรมในสภาพใส่กุญแจมือใบหน้าที่เคยสงบนิ่งและแฝงรอยยิ้มสุภาพบัดนี้ซีดเผือดเหมือนคนที่ถูกดูดพลังชีวิตออกไปต่อหน้าสาธารณชนเสียงกระซิบของชาวเมืองเริ่มดังขึ้นทันทีบ้างเรียกชื่อเขาด้วยน้ำเสียงไม่อยากเชื่อบ้างส่ายหน้าอย่างผิดหวังและบ้างก็พึมพำว่าพวกเขารู้อยู่แล้วว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลชื่อของแฮโรนที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของโรงแรมกลับกลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงด้วยความอับอาย ในวันเดียวกันนั้นสำนักงานอัยการได้รับเอกสารและหลักฐานทั้งหมดที่แกรสส่งออกไปไฟล์เสียงกระซิบภาพถ่ายรอยขีดข่วนเอกสารสัญญาชดเชยเงียบและรายชื่อผู้เข้าพักที่ถูกขีดฆ่าถูกจัดเรียงเป็นแฟ้มคดีขนาดใหญ่ภายในไม่กี่ชั่วโมงข่าวการสอบสวนคดีทุจริตการลักพาตัวและการปกปิดการหายตัวไปก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วสื่อระดับประเทศ ชื่อของห้องสามร้อยแปดกลายเป็นคำค้นหาที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในคืนเดียว ชาวเมืองแบคคัวจำนวนมากเริ่มออกมาให้ปากคำบางคนเล่าว่าเคยได้ยินเสียงกรีดร้องจากโรงแรมในอดีตบางคนยอมรับว่าเคยได้รับเงินเงียบเพื่อไม่ให้ถามคำถามและบางคนก็ร้องไห้เพราะพวกเขาเคยมีคนรู้จักที่หายไปและไม่เคยรู้คำตอบมาก่อน ความเงียบที่เคยปกคลุมเมืองถูกแทนที่ด้วยความจริง เกรซมิลเลนยืนอยู่หน้าสถานีตำรวจเธอให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่หนักแน่นเธอไม่พูดถึงความกลัวในคืนนั้นไม่พูดถึงเสียงขูดผนังที่ยังคงก้องอยู่ในหัวแต่เธอพูดถึงชื่อของผู้ที่หายไปทีละคนชื่อที่เคยเป็นเพียงหมึกบนกระดาษแต่บัดนี้กลายเป็นมนุษย์ที่มีตัวตนในความทรงจำของผู้คนอีกครั้ง เธอทำให้พวกเขากลับมาในแบบที่ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาแฮโรนถูกตั้งข้อหาหลายกระทงทั้งการสมคบคิดปกปิดอาชญากรรมการทำลายพยานหลักฐานและการมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของบุคคลหลายรายการพิจารณาคดีของเขาเต็มไปด้วยผู้สื่อข่าวและญาติของผู้สูญหายเสียงสะอื้นดังขึ้นในห้องพิจารณาคดีเมื่อมีการเปิดคลิปเสียงและแสดงภาพรอยขีดข่วนบนประตูห้องสามร้อยแปดหลายคนหลบสายตาบางคนกำมือแน่นด้วยความโกรธและบางคนก็ร้องไห้อย่างไม่อายใคร ในวันที่ศาลอ่านคำพิพากษาแฮโรนไม่กล้ามองหน้าใครเขาก้มหน้าอยู่ตลอดเวลาและเมื่อคำตัดสินลงมาโทษจำคุกระยะยาวโดยไม่รอลงอาญาไม่มีเสียงโห่ร้องมีเพียงความเงียบที่หนักหนาเงียบแบบที่เกิดขึ้นเมื่อความจริงได้พูดทุกอย่างแทนคำพูด โรงแรมเซนต์ใครถูกสั่งปิดชั่วคราวเพื่อสอบสวนเพิ่มเติมและห้องสามร้อยแปดถูกปิดผนึกอย่างเป็นทางการประตูไม้เก่าถูกติดตราเตือนสีแดงรอยขีดข่วนที่เคยเป็นความลับของคนไม่กี่คนกลายเป็นหลักฐานของเมืองทั้งเมือง ไมเคิลลาออกจากงานในโรงแรมและเริ่มต้นชีวิตใหม่เขากลายเป็นหนึ่งในพยานสำคัญของคดีและในทุกครั้งที่มีการให้สัมภาษณ์เขามักจะพูดประโยคเดิม ผมแค่ไม่อยากให้ใครต้องกลายเป็นชื่อถัดไปในแฟ้มที่ถูกขีดฆ่าอีก เอลเลนแม่บ้านสูงวัยย้ายไปอยู่กับลูกสาวในเมืองอื่นเธอบอกกับเกรซในจดหมายสั้นๆว่าขอบคุณที่ทำให้ฉันได้นอนหลับโดยไม่ต้องกลัวเสียงในทางเดินอีก และสำหรับเกรซ บทความสืบสวนของเธอถูกตีพิมพ์บนหน้าหนึ่งของสื่อระดับประเทศชื่อของเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของนักข่าวที่ไม่ยอมให้ความจริงถูกฝังแม้จะต้องเผชิญกับแรงกดดันและความกลัวเพียงใดก็ตามแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือเธอรู้ว่าคนที่หายไปไม่ได้ถูกลืมอีกต่อไป หลายเดือนต่อมาเธอกลับไปที่แบล็ควดอีกครั้งเธอยืนอยู่หน้าประตูที่ถูกผนึกของห้องสามร้อยแปดทางเดินเงียบสงบไม่มีเสียงขูดไม่มีเสียงกระซิบมีเพียงความว่างเปล่าที่เหมือนจะยอมรับความจริงที่ถูกเปิดเผยแล้ว เกรซวางดอกไม้สีขาวไว้หน้าประตู เพื่อผู้ที่ไม่ได้กลับออกมา เพื่อชื่อที่เคยถูกลบออกจากระบบ และเพื่อความจริงที่ในที่สุดก็ได้รับการยอมรับ เธอสูดลมหายใจลึกแล้วหันหลังเดินออกจากทางเดินชั้นสามโดยไม่หันกลับไปอีก เพราะเรื่องราวของห้องสามร้อยแปดได้จบลงแล้ว แต่บทเรียนของมันจะยังคงอยู่ วันนั้นได้รับการพิสูจน์แล้วว่าความเคารพที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากอำนาจแต่มาจากความจริง